วิธีการจองซื้อหุ้นกู้บริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชนผ่าน K-My Invest จากธนาคารกสิกรไทยนะครับ หุ้นกู้ชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทไม่ด้อยสิทธิ์ไม่มีประกันและมีผู้แทนผู้ถือหุ้นกู้นะครับ เตรียมเสนอขายหุ้นกู้ครั้งที่หนึ่งทับสองห้าหกแปด หุ้นกู้ สอง ชุดด้วยกันนะครับ ชุดที่ หนึ่ง หุ้นกู้อายุ สอง ปี อัตราดอกเบี้ย สี่จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี หุ้นกู้ชุดที่สองนะครับอายุ ห้า ปี อัตราดอกเบี้ย สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี จ่ายดอกเบี้ยทุกๆ หก เดือน เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปนะครับ สามารถจองซื้อได้ มีวิธีการจองซื้อท้ายคลิปนะครับ ดูให้จบนะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจด้วย และการลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ จุดเด่นของหุ้นกู้บริษัท บี ที เอส Group Holding จำกัดมหาชนนะครับ มีสถานะทางธุรกิจที่แข็งแกร่งของบริษัทนะครับ มีรายได้จากค่าบริการที่สม่ำเสมอจากการให้บริการเดินรถไฟฟ้า ทั้งนี้ บี ที เอส ดำเนินธุรกิจใน สาม กลุ่มธุรกิจหลักได้แก่นะครับ Move Mix นะครับ แล้วก็ Match ดังนี้นะครับ ธุรกิจ Move คือปัจจุบันเป็นธุรกิจที่มีสัดส่วนรายได้สูงที่สุด จากการเป็นผู้ให้บริการคมนาคมนะครับ แบบ door to door นะครับ แก่ผู้โดยสารด้วยรูปแบบการเดินทางที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นทางราง ทางถนน ทางน้ำ หรือทางอากาศ และเป็นผู้บุกเบิกรถไฟฟ้า บี ที เอส เป็นระยะเวลากว่า ยี่สิบ ปี ธุรกิจ Mix นะครับ หรือผู้ให้บริการทางด้านการตลาดในรูปแบบของ โอ ทู โอ นะครับ Solution ที่ครบวงจรนะครับ ครอบคลุมทั้งธุรกิจสื่อโฆษณานะครับ มีเดีย ธุรกิจการจัดจำหน่ายนะครับ และธุรกิจบริการดิจิทัล รวมถึงการผสมผสานการใช้ฐานข้อมูลที่เชี่ยวชาญนะครับ Smart Data เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของข้อมูลในเชิงลึก และเพื่อความพึงพอใจของผู้ใช้บริการ ส่วนธุรกิจสุดท้ายนะครับ Match นะครับ ซึ่งเป็นธุรกิจที่มุ่งสร้างโอกาส ธุรกิจผ่านความร่วมมือกับพันธมิตรใหม่ๆ ที่มีศักยภาพในการผนึกกำลังรวมกันนะครับกับบริษัทในกลุ่ม BTSG นะครับ ให้ความสำคัญอย่างมากกับการสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับ โดยตัวบริษัทนะครับที่ประกอบธุรกิจระบบขนส่งมวลชนระบบรางนะครับแห่งแรกและแห่งเดียวในโลกที่มีการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สุทธินะครับเป็นศูนย์ BTSG เคยออกหุ้นกู้มาแล้ว สามสิบแปด ชุดนะครับตั้งแต่ปี สองห้าหกศูนย์ และมีประวัติการชำระหนี้ที่ดีเสมอมา นี่คือจุดเด่นนะครับ อันดับความน่าเชื่อถือของหุ้นกู้และบริษัทนะครับ บี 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 บวกนะครับ แนวโน้มอันดับเครดิต จากบริษัททิสเรตติ้งจำกัดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองห้าหกเจ็ด อันดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ ห้า ใน แปด อันดับความเสี่ยงนะครับ เมื่อเทียบกับหุ้นกู้อื่นๆที่ระดับความเสี่ยงทั่วไปอยู่ที่ หนึ่งถึงห้า นะครับ ก็อยู่กลางๆ ช่องทางการจองซื้อนะครับ สามารถจองซื้อผ่าน K-My Invest จากธนาคารกสิกรไทยได้ตั้งแต่ แปดโมงครึ่งของวันที่ เก้า มกราคม หกแปด จนถึงนะครับ ยี่สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบ มกราคม สองห้า หกแปด นะครับนะสามารถจองซื้อได้เลยนะหรือจองซื้อนะครับได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่าน K-My Invest นะครับและผ่านบมจ.หลักทรัพย์กสิกรไทยในฐานะหน่วยงานขายของธนาคารกสิกรไทยจองซื้อนะครับขั้นต่ำนะ หนึ่งแสน บาทและทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาทเสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปเราดูจุดเด่นแล้วเรามาดูคำเตือนและความเสี่ยงหน่อยดีกว่านะครับการดำเนินธุรกิจของกลุ่มบริษัทมีความเสี่ยงจากปัจจัยภายนอกที่อาจเป็นอุปสรรคในการดำเนินงานและอาจทำให้ธุรกิจหยุดชะงักได้เช่นสถานการณ์ความไม่สงบทางการเมืองการก่อการร้ายภัยธรรมชาติความเสี่ยงจากการยกเลิกสัมปทานนะครับและสัญญาการให้บริการเดินรถ และซ่อมบำรุงระยะยาวนะครับรายได้ของกลุ่มธุรกิจระบบขนส่งมวลชนของบริษัทอิงกับสัญญาสัมปทานและรายได้จากการให้บริการเดินรถและซ่อมบำรุงตามสัญญานะครับให้บริการเดินรถและซ่อมบำรุงระยะยาว สามสิบ ปีเป็นหลักหากสัมปทานหากสัญญาสัมปทานหรือสัญญาการให้บริการเดินรถและซ่อมบำรุงระยะยาวถูกยกเลิก กระแสเงินสดในอนาคตของบริษัทจะได้รับผลกระทบอย่างมีนัยสำคัญ เหตุดังกล่าวอาจส่งผลกระทบในทางลบต่อธุรกิจฐานะทางการเงินผลการดำเนินงานและโอกาสทางธุรกิจของ BTSG และบริษัทนะครับความเสี่ยงด้านการลงทุนบริษัทแสวงหาโอกาสในการลงทุนหรือการเข้าซื้อกิจการที่น่าสนใจอย่างต่อเนื่องทั้งนี้ในธุรกิจที่บริษัทดำเนินการเองและลงทุนผ่านกลุ่มบริษัทเพื่อขยายธุรกิจของกลุ่มบริษัทอย่างยั่งยืนอย่างไรก็ตาม นะครับการลงทุนดังกล่าวอาจทำให้บริษัทต้องเผชิญกับความเสี่ยงด้านการลงทุนทั้งจากอัตราผลตอบแทนจากการลงทุนที่ไม่เป็นไปตามคาดหมายหรือการดำเนินการโครงการที่ล่าช้ากว่ากำหนดนะครับซึ่งโครงการการลงทุนที่โครงการสูงกว่างบประมาณที่ตั้งไว้ก็อาจจะมีผลกระทบได้การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลนะครับนะอาจจะได้รับดอกเบี้ยหรือเงินต้นไม่เป็นไปตามที่คาดหมายและหากลูกค้าต้องการขายก่อนครบกำหนดให้ติดต่อทางธนาคารพาณิชย์นะครับบริษัทหลักทรัพย์เพื่อหาผู้ซื้อให้ทางธนาคารเองหรือบล.อาจจะไม่ได้รับซื้อไว้เอง ตลาดตราสารหนี้ในประเทศไทยมีสภาพคล่องค่อนข้างต่ำซึ่งทำให้ขายไม่ได้ทันทีและหรืออาจจะไม่ได้ราคาเท่าที่กับซื้อมานะครับหรือไม่ได้ราคาที่ต้องการขึ้นอยู่กับอัตราดอกเบี้ยและความต้องการของตลาดณขณะนั้นหรืออาจจะไม่ได้สามารถหาผู้ซื้อได้เลยก็ได้นะครับ เสนอขายผู้ลงทุนทั่วไปนะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งวันที่ เก้า สิบ และก็ สิบสาม มกราคม สองห้าหกแปด จองซื้อขั้นต่ำ หนึ่งแสน และทวีคูณครั้งละ หนึ่งแสน บาทนะครับวิธีการจองซื้อนะครับผ่าน K K-My Invest นะครับเราไปดูกันเลย
จองซื้อหลักทรัพย์ผ่าน K-My Invest และการชำระผ่าน K-Plus สามารถนำไปใช้ได้กับหุ้นกู้ทุกตัวที่เปิดขายนะครับผ่าน K-My Invest จากธนาคารกสิกรไทยนะครับทุกตัวที่เปิดขายผ่านเว็บไซต์หลักการเอาไปใช้ได้หมด ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับเข้าเว็บไซต์กสิกรแบงก์ ดอท คอม สแลช เค มาย อินเวส ก่อนเลือกหลักทรัพย์ที่ต้องการจองซื้อของคุณนะครับแล้วก็กดปุ่มจองซื้อหลักทรัพย์กรอกเลขประจำตัวประชาชนนะครับเบอร์มือถือ K Plus นะและกดปุ่มยืนยันตัวตนผ่าน K Plus เพราะนั้นคุณต้องมี K Plus ก่อนหากท่านยังไม่เคยยืนยันตัวตนให้นำบัตรประชาชนของคุณไปยืนยันตัวตนที่จุด K-Check ไอ ดี นะครับค้นหาจุด K-Check ไอ ดี ได้นะคราวนี้คุณก็ไปหาจุด K-Check ไอ ดี ที่เพื่อยืนยันแล้วก็สอดบัตรประจำตัวประชาชนไปเพื่อยืนยันที่ตัวตนที่จุด K-Check ไอ ดี นะครับอ่านเงื่อนไขและอ่านเงื่อนไขต่างๆแล้วก็กดยอมรับนะครับลูกค้านะครับจะได้ notification นะครับเพื่อทำการถ่ายรูปหน้านะครับเพื่อยืนยันตัวตนเมื่อระบบสแกนใบหน้าสำเร็จก็ดำเนินการต่อตรวจทานข้อมูลส่วนตัวตัวนะครับใน K-Plus อีกครั้งนะครับดูรายละเอียดต่างๆนะครับข้อมูลอาชีพข้อมูลการศึกษาข้อมูลการทำงานกดปุ่มถัดไป อ่านนะครับข้อมูลนะข้อตกลงของการใช้ K-My Invest นะครับข้อมูลต่างๆนะครับศึกษาและตกลง นะครับ อ่านข้อมูลนะครับของหลักทรัพย์ต่างๆนะไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงต่างๆหรืออะไรต่างๆนะครับแล้วก็ติ๊กตกลงและยอมรับทำแบบประเมินความเสี่ยงนะครับว่าคุณเหมาะสมหรือเปล่านะครับ ถ้าถ้าหมดอายุแล้วก็ทำใหม่นะถ้ายังไม่หมดอายุก็สามารถไปต่อได้เลยนะครับระบุจำนวนที่จองซื้อและวิธีการรับหลักทรัพย์นะครับ มาระบุไปจองซื้อกี่หน่วยหน่วยละ หนึ่งพัน บาทจะจองกี่หน่วยก็ว่าไปตรวจสอบรายการขั้นสุดท้ายนะครับก่อนกดยืนยันระบบนะครับก็จะทำการหักเงินของคุณนะผ่าน K-My เอ่อ K-Plus นั่นนั่นเองนะครับระบบจะส่ง เอส เอ็ม เอส และอีเมลหลังการชำระเงินเพื่อยืนยันว่าคุณได้จองซื้อสำเร็จนะครับ ประมาณนี้นะ